สวัสดีค่ะ พบกับศาสตร์ปันสุขนะคะ ศาสตร์ปันสุขวันนี้มีเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าของตำบลสร้อยฟ้า อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีมาเสนอค่ะ นั่นคือหัตถศิลป์หนังใหญ่วัดขนอน และพิพิธภัณฑ์เสมือนจริง หนังใหญ่วัดขนอน 360 องศา จาก U2T สร้อยฟ้า คณะศึกษาศาสตร์ และพัฒนาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน โดยมีอาจารย์ ดร.อุบลทองปัญญา เป็นผู้จัดการตำบลค่ะ หัตถศิลป์หนังใหญ่วัดขนอน เป็นผลิตภัณฑ์ที่พัฒนาขึ้นมาจากแนวคิดตามอัตลักษณ์ทางด้านศิลปวัฒนธรรม ที่เป็นจุดขายด้านการท่องเที่ยวของตำบลสร้อยฟ้า อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีนะคะ คือการแสดงหนังใหญ่วัดขนอน อีกทั้งยังเป็นการอนุรักษ์ฟื้นฟู สืบสานศิลปะการแสดงหนังใหญ่ให้คงอยู่ และนำไปสู่การส่งเสริมการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมค่ะ ซึ่งเป็นการสร้างความภาคภูมิใจร่วมกันของคนในชุมชนในพื้นที่ได้อีกด้วยนะคะ โดยในช่วงเวลาที่ผ่านมา โครงการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมฐานรากหลังโควิดด้วยเศรษฐกิจ BCG หรือ U2T for BCG ได้พัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ต้นแบบในลักษณะของแบบจำลองหัตถศิลป์ตัวหนังใหญ่ของวัดขนอน เป็นลักษณะของที่ระลึกประกอบไปด้วย 1. พวงกุญแจหัตถศิลป์แบบบรรจุกล่องและซองจำนวน 4 แบบ ตามตัวละครลิง 4 ตัว พร้อมคำบอกเล่าเรื่องราว ลักษณะความโดดเด่นของแต่ละตัวนะคะ ในการแสดงประกอบหนังใหญ่ โดยผ่านกระบวนการและขั้นตอนของการผลิตจากการถ่ายทอดองค์ความรู้แบบโบราณ จากครูช่างศิลป์สู่ชุมชน โดยการมีส่วนร่วมจนได้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นอัตลักษณ์ และนำไปสู่การออกแบบบรรจุภัณฑ์ที่น่าสนใจค่ะ 2 ก็คือตัวหนังใหญ่วัดขนอนจำลองนะคะ เป็นการจัดทำตัวหนังใหญ่ให้มีขนาดย่อส่วนตามความสวยงาม ซึ่งมีขั้นตอนการทำและวัสดุที่ใช้เป็นชนิดเดียวกับการทำตัวหนังใหญ่ของวัดขนอนอย่างแท้จริงค่ะ โดยการถ่ายทอดความรู้และวิธีการจากครูช่างศิลป์ของศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศ องค์การมหาชน โดยตรงจนนำไปสู่การออกแบบให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณค่าทางศิลปะวัฒนธรรมและสร้างความน่าภาคภูมิใจในความเป็นเอกลักษณ์ได้อย่างดียิ่งค่ะ 3 นะคะ พิพิธภัณฑ์เสมือนจริงหนังใหญ่วัดขนอน 360 องศา เป็นการพัฒนารูปแบบพิพิธภัณฑ์แสดงหนังใหญ่ของวัดขนอนในรูปแบบดิจิทัลด้วยเทคโนโลยีความเป็นจริงเสริมหรือ AR นะคะ และเทคโนโลยีเสมือนจริงหรือ VR เปรียบเสมือนเราอยู่ในสถานที่ของพิพิธภัณฑ์ของจริง ด้วยรูปแบบพิพิธภัณฑ์เสมือนจริง 360 องศา ผ่านอุปกรณ์ Smart Device ทุกชนิดที่สามารถใช้ได้ตามความสะดวกค่ะ โดยมีห้องแสดงทั้งหมด 6 ห้องด้วยกันนะคะ สำหรับใครที่สนใจงานแกะสลักตัวหนังใหญ่ หรือว่ามีความหลงไหลในการแสดงด้านนี้นะคะ ก็สามารถแวะเวียนกันไปได้ค่ะ ที่ตำบลสร้อยฟ้า อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี และนี่คือเรื่องราวของหัตถศิลป์หนังใหญ่วัดขนอน และพิพิธภัณฑ์เสมือนจริง หนังใหญ่วัดขนอน 360 องศา ที่มีมาฝากในวันนี้นะคะ กลับมาพบกับศาสตร์ปันสุขได้ใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ